ทำอย่างไรถึงจะผ่านหลักเกณฑ์โฆษณาในวิดีโอถ่ายทอดสด อ้ายเจตตรวจบัญชีสวัสดีครับมื้อนี้ผมกะสิพาเบิงนะครับ วิธีการเข้าไปดูหลักเกณฑ์ของการถ่ายทอดสดนะครับผมสิผ่านเกณฑ์จังใดนะครับขั้นแรกนะครับ เข้ามาที่โปรไฟล์นะครับผมแล้วก็เลือกไปที่จัดการหรือเดชบอร์ดนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาข้างล่างเลื่อนขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็ไปดูที่คำว่าเครื่องมือนะครับผมการสร้างรายได้ไปเลือกคำว่าการสร้างรายได้ เสร็จแล้วนะครับก็จะมีรายละเอียดขึ้นมานะครับ โฆษณาในวิดีโอถ่ายทอดสดนะครับผมยังไม่พร้อมใช้งานแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ เลือกเข้าไป หลักเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้นะครับ เรามาดูหลักเกณฑ์ว่าเราจะต้องทำอย่างไรถึงจะผ่านหลักเกณฑ์โฆษณาเข้าในวิดีโอถ่ายทอดสดนะครับผมหลักเกณฑ์ตัวแรกเนาะก็คือ ขยายกลุ่มเป้าหมายของคุณจำนวนผู้ติดตามขั้นต่ำ 10,000 คนนะครับ หลักเกณฑ์ตัวที่ 2 ก็คือในช่วง 60 วันที่ผ่านมาคุณจำเป็นต้องมีผู้รับชมวิดีโอ on demand การถ่ายทอดสด และการถ่ายทอดสดที่จบไปแล้วรวมกันถึง 600,000 นาทีนะครับ หลักเกณฑ์ตัวที่ 3 ก็คือจำนวนผู้ที่รับชมอย่างน้อย 60,000 นาที จากจำนวนรวมที่เข้าเกณฑ์ 600,000 นาที ช่วง 60 วันที่ผ่านมาต้องเป็นการรับชมวิดีโอถ่ายทอดสด การเผยแพร่วิดีโอถ่ายทอดสด ก็ตัวนี้ก็คือคุณได้แชร์วิดีโอที่เข้าเกณฑ์ 3 รายการขึ้นไป หรือถ่ายทอดสด 3 ครั้งขึ้นไปในช่วง 30 วันที่ผ่านมา อันนี้ก็คือหลักเกณฑ์ในการถ่ายทอดสดที่จะมีโฆษณาเข้ามา เพื่อสร้างรายได้ของเรานะครับ เราสามารถเข้ามาตรวจเช็ครายละเอียดว่า Facebook ของเราหรือเพจของเรานั้นผ่านหลักเกณฑ์หรือยังนะครับ ถ้าเราไม่ผ่านหลักเกณฑ์เราก็ไม่สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้จากการถ่ายทอดสดได้นะครับผม อันนี้คือเป้าหมายยังอีกไกลนะครับสำหรับเพจของผมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ